สวัสดีครับ พบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี วันนี้ผมมาตรวจงานที่ รามันนะครับ บึงตาโงยนะครับ บ้าน เนินงาม ยะลาครับ ก็เป็นการปรับปรุงระบบประปาผิวดินนะครับ ตอนนี้ก็ เกือบแล้วเสร็จ 90% นะครับ ก็พามาชมผลงานกันต่อนะครับ <coughs> อันนี้ตาข่าย แอบดูวิชาเลี้ยงเห็ด บึงบางง รามันยะลา ครับตัวนี้คือถังสูงครับถังสูง ตัวอักษรเรียบร้อยนะครับ มาตรมิเตอร์ ตัวนี้คือ โรงกรองนะครับ ถังน้ำใส ป้ายบอกระดับน้ำ หนักเอาเรื่องครับ ข้างในถังน้ำใส